สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆ มาชมดอกไม้ อีกหนึ่งชนิดจะเรียกว่าดอกไม้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็คือบัว ดอกบัวนะคะ ปลูกบัวปลูกอย่างไร ให้ติดดอกออกดอกนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายนาวจะพาเพื่อนๆมาชมการปลูกบัวนะคะ วิธีการเลี้ยงบัวหรือว่าปลูกบัวนะคะ บัวดอกเล็กๆ ที่หลายๆบ้านปลูกแล้วยังไม่ได้ผลนะคะ การที่เพื่อนๆอยากปลูกบัวนะคะ เพื่อนๆหนึ่งเราก็ต้องมีอ่างนะคะ พอประมาณนะคะ อ่างที่ใส่น้ำได้เยอะพอประมาณนะคะ เพื่อนๆ การที่เราปลูกบัว เราอยากให้บัวติดดอกออกดอก ด้วยเทคนิคและวิธีการปลูกต้องมีนะคะเพื่อนๆ ยายมะนาวปลูกบัว บัวที่ยายมะนาวซื้อมาจะซื้อมาจากท้องตลาดนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นบัวสีม่วงนะคะเพื่อนๆบัวสีม่วงยายมะนาวจะมีทั้งสีม่วงแล้วก็จะมีบัวญี่ปุ่น แต่บัวญี่ปุ่นยังไม่ติดดอกนะคะเพื่อนๆบัวญี่ปุ่นจะใบเกลี้ยงๆแบบนี้ การที่เราวางอ่างบัวก็ต้องให้มีแสงแดดด้วยนะคะทุกคน มีแสงแดด การปลูกบัว บัวเราซื้อมาจากท้องตลาด จะมีกระถางรองแล้วก็ใส่น้ำมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นดินมีดินแค่นิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆปลูกอยากได้ผล อยากให้บัวงาม บางบ้านปลูกบัวจะไม่งามนะคะ จะไม่งามแล้วก็จะไม่ค่อยมีดอกออกดอกนะคะ แล้วก็จะตายในที่สุด การปลูกบัวนะคะเพื่อนๆ การปลูกบัวนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ต้องพึงเสมอว่าบัวเขาชอบดินนะคะ บัวถ้าเราอยากจะปลูกให้ติดดอกออกดอก เราก็ต้องวางดินนะคะ มีดินนะคะ ดิน ดินอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ วางในกระถางบัว กระถางบัวก็ต้องใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้ทำอย่างไรบัวถึงจะงาม บางท่านบางคนนะคะ การปลูกบัวถ้าปลูกไม่ถูกวิธี บัวก็จะไม่ติดดอกออกดอกนะคะทุกคน การปลูกบัวเราก็ต้องนำกระถางนะคะเพื่อนๆ กระถางที่เราซื้อมาจากท้องตลาดที่เขาใส่บัวแบ่งมาขายนะคะเพื่อนๆ ให้เอาต้นบัวออกจากกระถางแล้วก็เติมดินใส่อ่างบัวให้เยอะๆนะคะเพื่อนๆ ให้เยอะๆนะคะ แล้วเราก็นำกระถางบัวที่เราซื้อมาจากท้องตลาดนั้นทิ้งนะคะเพื่อนๆ เอาทิ้งไปเลย เอาออกไปเลยหรือว่าเก็บไว้ใช้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เติมดินลงไป ใส่น้ำพอประมาณนะคะ ใส่น้ำพอประมาณให้กับบัวนะคะ ให้ เพื่อนๆ ปลูก ให้มีแสงแดดด้วยนะคะ บัวก็ต้องมีแสงแดด ถ้า บ้านไหนปลูกบัวที่ไม่มีแสงแดดเขาก็จะไม่ค่อยติดดอกออกดอกนะคะ ตัวนี้เป็นบัวสีขาวนะคะ เพื่อนๆ บัวสีขาว บัวของยายนาวจะติดดอกออกดอกตลอดทั้งปีตลอดฤดูกาลเลยนะคะ เพราะว่ายายนาวปลูก เติมดินไปด้วยค่ะ แล้วก็แยกกระถางที่เราซื้อมาจากท้องตลาดคือยายนาวจะไม่เอากระถางวาง บางบ้านนะคะ ยายนาวยายนาวเห็นบางบ้านเนาะ การปลูกบัวบางบ้านจะนำกระถางที่ซื้อมาจากท้องตลาดวาง วางแล้วก็เอาใส่อ่างที่เราเตรียมไว้เนี่ยเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะทำให้บัวนะคะ ก็จะทำให้บัวไม่ขยายนะคะ ไม่ขยายเดินรากไม่ดีนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขาหัวของบัวน่ะจะอยู่ในกระถางเล็กๆ แล้วเขาก็จะขยายไม่ได้ แล้วก็จะเดินเดินอ่ารากไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเราปลูกถูกวิธีนะคะ เพื่อนๆ แต่ถ้าเราเอากระถางที่เราซื้อมาจากท้องตลาดนั้นออกนะคะ ออกแล้วก็เติมดินลงไปในอ่างน้ำนะคะ ลงไปในอ่างน้ำนะคะ เราก็จะได้บัวที่ขยายพันธุ์แตก อ่ากอออกอย่างใหญ่นะคะ เพื่อนๆ บัวที่ยายนาวปลูกนะคะ เพื่อนๆ จะเป็นบัวสายพันธุ์ดอกเล็กนะคะ จะเป็นบัวสายพันธุ์ดอกเล็กปลูกง่ายมากค่ะ กับการปลูกบัวไว้เชยชมไว้ดูนะคะ จะมีทั้งสีม่วงสีชมพูนะคะ ที่ยายมะนาวปลูกไว้ แต่ยายมะนาวจะปลูกอ่าคนละฝั่งนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบบัวจะงามมากๆนะคะ เพื่อนๆแล้วเราปลูกแล้วเราสามารถใส่ปุ๋ยให้บัวของเราได้ตามปกตินะคะ เพื่อนๆ จะมีปุ๋ยแบบเป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ เป็นเม็ดเราจะใส่ก็ได้ปุ๋ยที่เราที่บัวที่ที่ใส่นะคะ ยายนาวจะใส่ปุ๋ยแบบที่ว่าเร่งดอกนะคะ ปุ๋ยดอกนะคะ ส่วนใบยายมะนาวปุ๋ยสูตรใบยายมะนาวจะไม่ค่อยได้นะคะบัวติดดอกออกดอกให้เราชื่นออกดอกตลอดดาออกดอกตลอดฤดูกาลเลยนะคะ เพื่อนๆการปลูกบัวง่ายๆปลูกง่ายยายมะนาวไม่ปลูกบัวอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆยายมะนาวก็จะต้นนี้ด้วยค่ะคือผักกระดองที่ยายมะนาวปลูกไว้นะคะเพื่อนยายมะนาวก็ปลูกใส่อ่างใส่กระถางนะคะไว้เด็ดกินนะคะต้นนี้เราเด็ดกินได้นะคะ เป็นผักกองใบจะงามแค่เดียวเพราะยายมะนาวปลูกทุกๆอย่างค่ะปลูกทุกอย่าง แต่ตัวนี้เป็นไม้ประดับได้ด้วยนี่คือผักกันจองนะจะเป็นจองเป็นผักที่ทุกคนตอนนี้ก็อ่ามีทุกๆค่ะทุกๆภาคนะคะ แต่บางภาคก็จะไม่ไม่กินนะคะ ก็จะกินไม่เป็นแต่ภาคภาคอีสานเขาจะชอบกินกันนะยานาวก็ปลูกนะคะปลูกคู่กันกับผักบัวเลยค่ะเพื่อนปลูกง่ายๆเช่นเดียวกันค่ะ จะปลูกลักษณะเดียวกันกับบัวนะคะ เพื่อนๆผักกันจองยานาวจะปลูกใส่อ่างนะคะ ใส่อ่างใส่ถางค่ะปลูกคล้ายๆเลยค่ะ ใส่ดินให้เขานะคะ กันจองเราจะหาเก็บพันธุ์มาได้อยู่ที่ท้องที่นานะเพื่อนๆทุกวันนี้เราไม่ต้องไป ถ้าเราแบบนี้เราก็จะไม่ต้องไปเก็บที่ท้องไร่ท้องนามากินนะคะเพื่อนเราสามารถที่บ้านของเราได้เลยนะไม้ประดับได้ด้วยนะคะผักกันจองของยายมะนาวงามมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะแล้วก็มีอ่างบัวนะคะอ่างบัวยายมะนาวก็จะมีทั้งสีม่วงสีขาวแล้วก็สีชมพูสีชมพูยังไม่ออกนะคะเพื่อนเนาะวิธีและเทคนิคการปลูกง่ายๆค่ะทุกคนบ้านไหนที่การปลูกบัวลองปลูกแบบยายมะนาวลองดูนะคะเอากระถางที่เราซื้อมาจากตลาดจากที่เขาขายบัวนะคะออกออกไปเลยนะคะเอาออกไปเลยแล้วเราก็วางต้นบัวของเราอยู่กับดินนะคะต้องให้เติมดินให้กับบัวด้วยนะคะดินเยอะเยอะนะคะดินสักประมาณครึ่งกระถางเนี่ยค่ะเนี่ยกระถางบัวอ่างบัวของยายนาวเนาะยายนาวก็จะใส่ดินครึ่งครึ่งนะคะแล้วก็จะใส่น้ำครึ่งหนึ่งบัวก็จะงามนะคะติดดอกตลอดดอกตลอดให้เราได้ชมนะคะทุกคนนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อนๆกดแชร์ให้ยายนาวด้วยนะคะการปลูกบัวปลูกง่ายๆปลูกอย่างไรให้ติดดอกออกดอกเทคนิคดีๆที่ง่ายๆปลูกแล้วได้ชื่นชมนะคะเพื่อนแล้วก็ผักกระจองปลูกแล้วเราก็ไปเก็บกินเด็กกินได้เลยค่ะเพื่อนๆบ้านไหน ยังคิดว่าซื้อกินอยู่ก็ลองเอามาปลูกเหมือนยายมะนาวลองดูนะคะมีโอ่งเล็กมีกระถางเล็กสับไม่ว่าจะเป็นกระถางพลาสติกก็มาปลูกได้นะคะเพื่อนๆยายนาวลืมบอกว่ากระถางพลาสติกหรือว่ากล่องโฟมนะคะเราก็สามารถที่จะนำมาปลูกบัวหรือว่าผักกันจองได้นะคะทุกคนลองทำดูนะคะเพื่อนๆง่ายค่ะกับการปลูกบัวและผักกันจองไว้เก็บกินนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นี้ได้พาเพื่อนๆดูชมนะคะเพื่อนดูการปลูกเทคนิคการปลูกบัวการปลูกบัวในเป็นการพูดนะคะเป็นการพูดเป็นการอธิบายลองปลูกและก็ลองทำดูนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ยายนาวไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากๆบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะลืมกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของยายนาวด้วยนะคะทุกคนคลิปไปแล้วค่ะบ๊ายบายทุกคนความสุขกับการปลูกต้นนะคะยายนาวขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายจ้า